ด้วยพระเมตตาช่วยพลิกชีวิตชาวนาครนายกและจังหวัดใกล้เคียงให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการสร้างเขื่อนขุนด่านประการชนลุ่มน้ำนครนายกเป็นลุ่มน้ำสาขาหนึ่งของลุ่มแม่น้ำบางประกงครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอบ้านานาอำเภอปากพลีอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกมีพื้นที่ประมาณ2430ตารางกิโลเมตรไหลไปประจบกับแม่น้ำปราจีนบุรี รุ่มแม่น้ำนครนายกตอนบนมีต้นกำเนิดอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพราะลักษณะภูมิประเทศบริเวณลุ่มน้ำเป็นหุบเขาแคบๆแ,แ,และพื้นที่สูงชันเป็นเหตุให้เกิดน้ำไหลห่าอย่างรุนแรงในช่วงฤดูฝนและน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ราบเป็นเวลานานซ้ำยังมีปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและปัญหาดินเปรี้ยว ด้วยพระเมตตาที่ทรงห่วงใยราษฎรพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้วยพระองค์เองทรงรับทราบปัญหาและได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่4ธันวาคมพุทธศักราช2536ให้มีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบนจะช่วยผ่อนทุกหนักให้เป็นเบา เริ่มดำเนินการก่อสร้างวันที่2พฤศจิกายนพุทธศักราช2542พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรได้สเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางศิาลาฤกษ์เมื่อวันที่2มิถุนายนพุทธศักราช2544 ลักษณะของเขื่อนคุนดานปราการชนเป็นเขื่อนที่สร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกใช้กักเก็บน้ำบริเวณนั้นมีพื้นที่ในการกักเก็บประมาณ224ล้านลูกบาศเมตรและมีพื้นที่ผิวเขื่อนประมาณ3 8 7ไร่วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนโดยสามารถจัดสรรน้ำในพื้นที่ชนละประธานรวม185,000ไร่เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรม เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเขตจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงและเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวทําให้ทําการเกษตรได้ประโยชน์ที่ได้รับส่งน้ําเพื่อการเกษตรให้แก่พื้นที่รวม1 8 5 0 0 0ไร่ส่งน้าเพื่อการอุปโภคบริโภค16้าลูกบาศก์เมตรต่อปีแม้จะได้รับเสียงคัดค้านจากนักวิชาการและกลุ่มต่อต้านแต่พระองค์ทงครงพระปรีชา สามารถถ่ายวิธีแก้ไขปัญหาจนในที่สุดโครงการได้รับการยอมรับจากประชาชนและสามารถพัฒนาวิถีชีวิตเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนนับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันด์ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5กอรมนอ